ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านประธานครับความจริงผมเป็นหนึ่งใน5รัฐมนตรีนะครับที่ทางฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากฝ่ายค้านท่านใดนะครับที่ได้อภิปรายกับผม แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับได้มีการอ้างถึงการบริหาร ที่ผิดพลาดของกับผมในญัตติที่ท่านได้นำเสนอนะครับ ซึ่งผมคงจะไม่รบกวนเวลาของสภานะครับในการที่จะชี้แจงในทุกๆประเด็นในญัตติของท่าน เพียงแต่ผมจะขออนุญาตนะครับที่จะใช้เวลาเล็กน้อย ในการที่จะชี้แจง ข้อกล่าวหานะครับของท่าน ข้อเดียวครับที่ท่านได้กล่าวว่า ผมดำเนินนโยบายทางการเงินการคลัง และการงบประมาณของประเทศผิดพลาด และได้มุ่งแสวงการก่อหนี้สาธารณะ จนขณะนี้หนี้สาธารณะอยู่ในระดับที่สูงกว่า 60% นะครับ ผมขออนุญาตเรียนสั้นๆก่อนนะครับว่ายติของท่านนี้เนี่ยผมอาจจะถือเป็นยติเท็จก็เกือบจะได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมจะขออนุญาต คิดซะว่า ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน อย่างมีนัยสำคัญนะครับในยติที่ท่านได้ยื่นไว้เป็นความเข้าใจผิดของท่านเองนะครับเนื่องมาจากท่านอาจจะ ไม่ได้ทำการบ้านมาประเด็นสำคัญก็คือหนี้สาธารณะณปัจจุบันของประเทศนะครับไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงกว่า 60% ไม่ได้ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำไปครับณปัจจุบัน ในช่วงของการบริหารจัดการนะครับของทางรัฐบาลชุดปัจจุบันหนี้สาธารณะของประเทศได้ขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงที่สุด ที่ 44% นะครับแล้วท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าหลังจากนั้นก็ได้ปรับลดลงมานะครับจนตัวเลขณสิ้นเดือนพฤษภาคมหนี้สาธารณะของประเทศเราปรับลดลงมา อยู่ที่ระดับ 41.9% นะครับสืบเนื่องมาจากอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับที่ทำให้ตัวหารของหนี้สาธารณะนั้นลดลง ท่านมักจะอ้างนะครับนอกจากนั้นว่าหนี้สาธารณะหมายถึงหนี้ต่อหัวของประชากรเพื่อสร้างความกังวล ให้กับพี่น้องประชาชนผมขออนุญาตเรียนนะครับอันดับแรกว่าหนี้ยังไงก็แล้วแต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารเศรษฐกิจนะครับบริษัทจะลงทุนก็ต้องกู้ยืมชาวนาจะปลูกข้าวก็ต้องกู้ยืมประเทศชาติเช่นเดียวกันนะครับจะลงทุนเพื่อนำมาสู่การพัฒนาก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องกู้ยืม เพราะฉะนั้นในส่วนของรัฐบาลเองนะครับเราก็คิดซะว่า เราได้นำเงินออมของพี่น้องประชาชนของเรานะครับ มาใช้ในการลงทุนในโครงการต่างๆที่เราเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน และสุดท้ายนะครับหนี้สาธารณะท่านพูดถูกอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือเป็นหนี้ที่ต้องชำระด้วยภาษี แต่ข้อเท็จจริงในระบบภาษีของเรานะครับก็คือ คนรวยครับส่วนใหญ่ที่เสียภาษีส่วนมากของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นภาระต่อพี่น้องประชาชนที่ยากจนมากเท่ากับเป็นภาระของพี่น้องประชาชน ที่มีรายได้สูงนะครับ ในส่วนของการอ้างว่า เราได้มีการบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดนะครับผมก็ไม่ทราบว่าท่านวัดความผิดพลาดหรือความสำเร็จของเศรษฐกิจอย่างไร แต่จริงๆแล้วไม่สลับซับซ้อนครับมีอยู่2มิตินะครับที่ต้องพิจารณาประเด็นแรกก็คือเรื่องของเสถียรภาพและอัตราการขยายตัวซึ่งผมคงไม่พูดมากนะครับแต่อยากที่จะเรียนว่าณวันที่เราเข้ามารับภาระหน้าที่ นะครับเศรษฐกิจในไตรมาสแรกติดลบ 7.1% หลังจากนั้นก็ปรับดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นลบ 4.9 ลบ 2.7 และปรากฏในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วว่ามีอัตราขยายตัวที่เป็นบวก 5.9% จนกระทั่งมาถึงไตรมาสแรกของปีนี้ที่มีอัตราขยายตัวสูงถึง 12% นะครับ ถ้าจะดูในแง่ของ การลงทุนนะครับก็เช่นเดียวกันเป็นดัชนีที่ติดลบอย่างมากในช่วงที่เรามารับภาระ แต่ก็ปรากฏว่าได้แก้สถานการณ์ให้มาเป็นบวกนะครับจนได้ นอกจากนั้นถ้าดูในแง่ของเสถียรภาพด้วยตัวชี้วัดอื่นๆนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดก็เป็นบวกมาโดยตลอดในรัฐบาลนี้ ทุนสำรองระหว่างประเทศก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอัตราแลกเปลี่ยนของเราก็เข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นสะท้อนถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ที่ดีเงินเฟ้อนะครับไม่ได้เป็นปัญหาตลอดช่วงระยะเวลาของการบริหารจัดการของเราเพราะฉะนั้นไม่ว่าดูด้วยดัชนีใดก็แล้วแต่ในเรื่องของเสถียรภาพนะครับผมยืนยันได้ว่า ไม่ล้มเหลวอย่างที่ท่านได้กล่าวอ้าง ส่วนในแง่ของประโยชน์ของประชาชนนะครับว่าเราบริหารเศรษฐกิจแล้วพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อย่างไร ถ้าดูในระดับมหภาคนะครับ โดยปกติก็จะวัดกันด้วยดัชนีไม่กี่ตัว อัตราการว่างงานนะครับซึ่งผมขออนุญาตเรียนว่าเราเข้ามาในช่วงวิกฤตนะครับอัตราการว่างงานปรับขึ้นไปอยู่ระดับสูงสุดในช่วงปีที่แล้ว ที่ 2% นะครับของแรงงานของประเทศ และเราก็ได้บริหารเพื่อแก้ไขปัญหาการว่างงานทำให้อัตราการว่างงานปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 1% นะครับ ก็คือประมาณ 350,000 รายที่ยังว่างงานอยู่ ในแง่ของการบริโภคนะครับก็เป็นตัวชี้วัดที่ดีถึงเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่ง ในช่วงที่เราเข้ามาบริหารจัดการก็มีการบริโภคภายในประเทศเพิ่มขึ้น ทุกๆไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้น วัดโดยดัชนีใดก็แล้วแต่นะครับถ้าดูในแง่ของประโยชน์ของประชาชนผมยืนยันได้ครับว่ารัฐบาลนี้ประสบความสำเร็จ ถ้าดูในเชิงนโยบายนะครับ เพราะท่านได้พูดถึงการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียนนะครับว่าการจัดสรรงบประมาณเราก็ได้จัดสรรให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับเดิมทีก่อนที่เราจะมา รับภาระนะครับ พี่น้องประชาชนลูกหลานเรียนฟรีได้12ปีเราก็เพิ่มงบประมาณทำให้ลูกหลานของเราสามารถที่เรียนฟรีได้ถึง15ปี รัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับได้เคยให้คำมั่นไว้กับอสม.ทั่วประเทศว่าจะจัดงบประมาณให้รัฐบาลนี้มาเราก็ทำจริงนะครับด้วยการจัดเบี้ยอสม.ให้เดือนละ600 บาท โครงการดีๆที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ทำไว้เราก็ต่อยอดให้ครับกองทุนหมู่บ้าน ก็สามารถกู้ยืมเพิ่มเติมได้จากธนาคารของรัฐในสังกัดของกระทรวงการคลัง ส่วนความพยายามในการแก้ไขปัญหาหนี้ของรัฐบาลก่อนหน้านี้ ด้วยการจัดให้มีการขึ้นทะเบียนนะครับแต่ไม่ได้ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาต่อไปเราก็หยิบยกขึ้นมาด้วยมาตรการการแก้หนี้นอกระบบนะครับส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรเช่นเดียวกันครับเราได้จัดสรรเม็ดเงินงบประมาณ ประกันรายได้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรทำให้จากเดิมโครงการจำนำสินค้าเกษตรของรัฐบาลก่อนหน้านี้ช่วยเหลือเกษตรกรได้เพียง 800,000 ถึง 900,000 รายนะครับณปัจจุบันมีเกษตรกรที่ได้ประโยชน์จากนโยบายและการใช้การจัดสรรเม็ดเงินงบประมาณของรัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์สูงถึงเกือบ4 ล้านรายนะครับเพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณผมก็ยืนยันได้เช่นเดียวกันครับว่าเป็นการจัดสรรที่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ ผมกลับไปตรวจเช็คนะครับในแง่ของการกระจายเม็ดเงินงบประมาณเช่นเดียวกันครับ ถ้าดูในส่วนของเม็ดเงินพรก.ที่กู้ยืมมานะครับผมได้ตรวจเช็คว่าได้รับกันทุกจังหวัด และถ้าดูตามกระทรวงนะครับก็ได้มีการกระจายไปในกระทรวงสำคัญสำคัญรวมถึงกระทรวงที่ในช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ที่มีการอภิปรายงบประมาณนะครับท่านได้ตั้งคำถามไว้ค่อนข้างมากว่าทำไมเราจัดสรรงบประมาณให้ในสายตาของท่านค่อนข้างน้อยอย่างเช่นกระทรวงการเกษตรนะครับท่านก็คงไม่ทราบนะครับ ว่าในส่วนของตัวกระทรวงเกษตรนั้นเป็นกระทรวงที่รับเม็ดเงินงบประมาณจากพรก.สูงที่สุดเมื่อเทียบกับทุกๆกระทรวงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อดูในทุกมิตินะครับผมจึงกล้าที่ยืนยันได้นะครับว่าไม่มีประเด็นไหนที่ท่าน อภิปรายไม่ไว้วางใจ ทีมงานเศรษฐกิจของรัฐบาลได้นะครับแล้วก็คงเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ท่านก็ได้เลือกที่จะไม่ได้อภิปรายในประเด็นนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมและ เพื่อนสมาชิกทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ตระหนักนะครับว่าประเด็นปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนยังมีอีกมากมาย ประเด็นปัญหาเศรษฐกิจของเราก็ยังมีต้องแก้ไขกันอีกมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงจะตั้งใจทำงานกันต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านนายก